สวัสดียามสายๆค่ะ 9 โมงกว่าแล้วค่ะ อุ๊ย ติดพัดลม จะไปในครัวค่ะ มาเอาโทรศัพท์ ว้าว ผัก ต้นหอมผักชี
เซินประธานหนุ่มสุดหล่อแถมรวยมาก
อุ๊ย
เขาเอาชีวิตรอดจากการถูกคนลอบทำร้ายมาได้เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยชีวิตเขาเอาไว้
ไม่เอา no
เขาจึงได้สั่งให้ลูกน้องไปรับตัวเธอ และจะให้เธอเป็นภรรยาของ
หนังจีน <laughs> ละครจีน หนังจีนนี่ ถ้าคนพากย์แบบปกติก็จะสนุกจะน่าฟังกว่านี้ นี่คนอ่านคนพากย์ทำเสียงเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้ น่าชัง ไม่น่ารัก <laughs> อึ๊บ นี่ค่ะ วันนี้ได้สั่งของได้2ชุด จากน้องสาวก็ได้ จากลูกก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เสียหาย ล้างเก็บไว้ แช่น้ำเกลือก่อน ล้างให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุง ใส่ตู้เย็น <laughs> ทำไมอยู่เกะกะ อึ๊บได้แล้วค่ะ พอจะถึงเตา <laughs> นี่ค่ะ อาหารสุขภาพ ต้มกระดูกซี่โครงหมู มีทุกอย่าง ขมิ้น ข่า ตะไคร้ มีขิงด้วย มีต้นหอม มีรากผักชี หอมแดง หอมใหญ่ อะไรที่เป็นสมุนไพรก็ใส่เข้าไปนะ จะได้ซดน้ำ เดี๋ยวให้น้องกายมาเอาใบมะกรูดให้ ขมิ้นนี่ค่ะ ทุบใส่ ขิงก็ทุบใส่ <laughs> ทุบทั้งนั้นค่ะ หัวหอมอะไรทุบใส่ทั้งนั้น <laughs> ใส่เกลือไปแล้ว ขอชิมก่อน อร่อย อร่อย เดี๋ยวเราก็ปรุงแต่ละถ้วย ต้นหอมผักชี อะไรนะ มะนาว พริกขี้หนู ไม่ผิดกฎกติกา ข้างใบมะกรูด <laughs> เขาว่าให้กินกระดูกหมูตุ๋น มันเป็นต้มจืด พริกไทยดำก็มีค่ะ บุบๆ ใส่ลงไป พริกไทยดำ เขาบอกให้กินกระดูกหมูตุ๋น บำรุงร่างกาย มีคอลลาเจน แต่เราเอามาเป็นต้มยำดีกว่า ได้สมุนไพรหลายอย่าง แซ่บสะใจ <laughs> ต้มจืดไม่เอา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ